สบายดีพี่น้องสวัสดีผู้ชมพี่น้องเอ้ยอุลมุนเนี่ยก็อดเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตัดจัดจัดจัด
เอายังลงก่อนนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเอาเอาน้ำยำลงก่อน
จ้อยน้ำตาล
สิปรุงน้ำยำฝีมือคุณโนเด้อพี่น้องเด้อ นี่โอ้โอ้ กล่องสิระเบิดเลยลูกก็หายพอลูก
มันกินพอดีเบิร์ดเอามาพอดี
ยั่วไปยั่วไปกินน้ำอิ่มอะไรมันทำกูอยากไปน้ำคนอื่นนะ อยากอยู่น้ำตาแม่ กับผู้เคยเอา เอามาเห็ดเองเลยนาง น้ำมักนาว แต่ว่าที่สมบูรณ์เนาะ
เดี๋ยวพักใช้ได้
อืม
เริ่มจาก
สมแล้วสมแล้ว
จวกลง
จวกลงบังอะไรเนี่ย
อันสุดท้าย
เอาน้ำตาลลงมาตุน ลอยเอ้ย
ลายบะ
เอาลงอีกรถ เฮ็ดน้ำเบิ่งดูนางมันได้อยู่
เอออี
หี
แช่น้ำหอนวะ
ว้าวไปนั่นแหละบัดนี้
เป็นยังล่ะ คือแช่
เอาน้ำเย็นลงอีกในตุนมันหน่อย
ยกลงไปรถหอนวุ่นเลยเว้ย นึกว่าหมูแช่น้ำเย็น
เส้นเอามาน้ำตาล
ยากกว่าหมูแช่น้ำหอน ตกใจ
โอ้ยลอย
อันนี้เก็บเอาอย่างนะ
เก็บแล้วเด้อ
มาเห็ดยังจานนี่นะ
ถ้า ถ้าเอาอันนี้ก่อน
คนเอายัง
คนเอายำก่อน
เดี๋ยวให้ทุ่มมาเลย
ชิมดูตุน
กูหามีกูเห็นจะปะ
น้ำตาลลง มันสม
มันทำไมเป็นอย่างนี้วะเจ็ดแลดจดรอดอยู่
น้ำปลาอีกเนาะ
อืม น้ำปลาเป็นนัว
เออ โอ้ย
โอ้ยเออขโมย
อย่าเอาในตีนนะคุณโน่
โจกเอาบ่ เพราะว่า
อืม
ตัวเองบอก เอามาลงมาบ้านี้
เอาลงก่อน เอาเอาตีนก็ได้บ่
กินก็ได้
คือก็ตัดเล็บนี่
โอ้ไปตัดเล็บเสียเวลาตัดเล็บนะคะ แทนที่จะเฮ็ดปุ่นนะลงก่อน <laughs> เอาเฮ็ดนะลง
มันมัน
สูตรมั่วพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อน
ครั้งแรกคลิปคุโนเฮ็ดกินเด้อนี่เด้อไปเอาน้ำเย็นใส่
เออ มันฮ้อนเนาะคุณโน่นะ โน่ทำอะไรก็ไม่รู้
ปิดอันไหนนะ จ้า ตีนนะ ตึก ต้มมาใส่อีก โลหนึ่ง ว่าสิอันนั้นเออเฮ็ดนะว่าเฮ็ดมันหลาย ตอนนั้นเบิ่งเฮ็ดมันหลายบ่พอกันบ่กำกึ่งกันเลยลวกใส่เบิด
แค่รอบนี้แค่รอบ
แครอทก็ย่างผักบัวหอมก็ย่าง
เนี่ยหอมนะบ่มักนะ
ชิมมึงดูหานาง
ไอ้อย่าเฮ็ดนั่นน่ะลูก
น้ำตาลมันสิได้ใส่เบิดไปแล้วนี่นะ
น้ำตาลมันหวานแล้ว
หวานแล้ว
อืม
หวานตั้งแต่น้ำอันกระเทียม
อืม
เดี๋ยว
หวานนะหนูแท้
มาอาบน้ำมาเด้อจะไปน้ำข่อย
มันถึงที่ส่งส่ง
คนอยู่นี่แหละน้ำตาลมันเปื่อย
แต่น้ำตาลเปื่อยนี่ครับเบิ้งมาใส่
หวานเริ่มเปรี้ยว
เอายังลงอีกบัดนี้นะมามามาเฮ็ดลงเนาะ
เฮ็ดลง
บอกข่อยเอาลงก็บ่จับข่อยก็จับหม้อเลยแหละ
โดยโดยโดย
มาให้หมา
บ่หายอยู่น้ำไผ่บ่หายนะลูก
อยู่ดังวันมาให้
อยู่โรงพยาบาลบ่หายสำบ่บัดนี้บ่
หน่อยเตย
บ่หายเซย
แกงอะไรกับแกงน้อยค่ะทอดไปแล้ว
โอ้ยสิได้ไปเห็นหน้าร้านน้อยได้บัดนี้ได้
เห็นแล้ว
เอายังให้คนนำ
จากกระซ้ำเลยเนาะ
น้อยเพิ่นบ่จักเนาะกระซ้ำนี่เนาะ
หน่อยดอกพอละ
เอาลงเอาลง
ช่วยกันขยุมขยุมขยุม
คืออยู่
นัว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  นัวอย่างแรง
จักถือสูตรหรือบ่เด้อ โอ้ย
เอามือน่ะให้ใครกลัวซุปทุงยางใส่แต่กับสลาวน่ะสบาย
ทงยางใส่ไปทงยางกับเบิดพอแห้งเลย
มันเป็นน้ำกระซามอย่าโทษอันอื่น
เอาลงอ่ะนะกะคนให้มันเข้ากันบัดเดียวโลด
ตั้งสาย
เอาตั้งสายลงสีละลายนะ
บัว
เอาเป็นใบมันนะกลัวบอกปันใดดอก
ป้าเถอะ
ลงเบิดก่อน
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก
คูโน่เด้อ
ครั้งแรกมาสิ
เออเด้อพี่น้องเด้อ
ตูนไปเอาไปเสียเคลียร์ซ้ำใหญ่มา
เด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกในชีวิตของฉันคูโน่
ฝากกดไลค์กดแชร์ ผิดพลาดกับตีเตียนมาเถอะหนาสิปรับปรุงพี่น้องเอ้ยเอาเข้ามานี่ นี่เข้ามา
จักสิอร่อยหรือไม่อร่อยพี่น้องเอ้ย
เขาเฮ็ดแบบนี้บ่เฮ็ดบ่ได้ดองเลย
อันนี้แหละในงานน่ะแบบซี่แหละ
มันส้มน้ำหยังมากอันนี้เอง
น้ำมะนาว
เออ
มันแซ่บน้ำน้ำอันกระเทียมดอง
ปกติบ่เห็นเขาใส่ตีนไก่นะ
โอ้ยในงานมันมันตีนไก่มันบ่เพียงพอดอกเนาะ คำบอกดีอรอ
บ่ต้องใส่งบหลาย
เขาใส่ซีดมัน
อืมเขาใส่ซีดมัน ชุกและตูนตีนไก่นะมาใส่
เฮ็ดเฮ็ดก็ยังบ่หลายปานนี้
เครื่องยังอยู่
แครอทย่างอยู่ได้หัวหนึ่งนะคะแม่นใส่เบิดจะแบบพอดีงามเนาะ
อืม
คิดว่าเฮ็ดสิบ่ได้ปานนี้
โอ้ยแต่มันก็ลายไปเนาะมันก็
เออ
เออมากาบาน
บานขึ้นภาวา เอาตีนไก่มาลงอีกร้อย
เขาก็ซื้อมันก็ขายนั่นน่ะ
ชุกแล้วบ่
ชอบจะได้ชอบใหญ่
คนละร้อย
สามสิบพัน
อืมฮึ
เออหวาน
หวาน บัดสิลืมลืมมักเล่น
เฮ้ยมา
เวลาวงการแล้วเด้อ
พี่น้อง ป้าถูกซ้ำอยากเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายมีทางไปบรินังกินขากสิไปกินเมื่อหนาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะซิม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  เติมทุกอย่าง อืม พอเนาะ แซ่บแล้วเนาะ ปะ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  แซ่บบ่แซ่บบ่ซนเลยพี่น้องเอ้ย
ลองลองเชิญมาทำ
ซ้ำอยากเลยพี่น้องเอ้ย สูตรครั้งแรก สุลมุนค่ะ กะยังกะตวงบ่ถือบ่ฮู้เฮ็ดสิเลอปะนี่
บูเอาน้ำตัวนั้น
พี่น้องเฮ็ดซ้ำบักใหญ่ตักมากินหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่า เอาไปกินอยู่บ้านสองคอนพี่น้องเอ้ยไปบ้านสองคอนนะข้างบริษัทคลิปดอกอยากลูกอยากเต้าพี่น้องเอ้ย
ดีบ่
ถ้า
มามาเฮียแล้วบ่จัก
กินแน่ได้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพื่อนบอลนะบอลนะ
ทุกคน ฮะ
เสียง
ฮะ
ปิดปิด
มาเหรอ โอ้พี่พ่อพี่พ่อกัน
เอาเสียงตัวใหม่ให้ลูก อะดึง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  อะดึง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 อ่ะอย่านั่นนะไอ้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เออ ซ้ำบักโอ้ย ซ้ำบักใหญ่ก็แบ่งให้พุ่นแบ่งให้พี่ เอาไปกินอยู่บ้านสองค้อนน้ำหามเจตนาลูกนี่ตีนไก่นี่ อยากกินอันเนี่ยมาป่าให้ นี่เอา
เขาจะเห็นจะเอาให้ลงสิ
เออเออลูกชิ้นป้าให้ ตีนไก่โลหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย น้ำยำอยากจืดๆเนาะจะจะบ่พออีหยังแซ่บอยู่บ่เคยเจ้าบ่แซ่บอยู่เนาะ ชี้บ่หายรสชาติได้เด้อจ้า
มาเพชรมาเอา
แม่นบอกเด้อพี่น้อง ชุดหนาสิปรับปรุง
มันน่ะ
หืม
มือจะเห็ดไหนเด้อ
อืมไม่แล้วป้าก็ให้กินใหม่
อืม
อืมก็เหมือนนะ บอกกินแล้ว
แล้วครับ มาเราปลาปู
เรียมากินด้า
ยังอยู่จงให้บอกเคี้ยวอยู่
เออ ก็น่าจะเอาเพชรแดงนะพอดี
แดงคือกันแล้ว
อืม
หมักเพชรในสวนพี่น้องเอ้ย ปลูกเองกับมือ ไผ่ปลูกหมักเพชร
เจ้า
มึงทำไม่ได้ปลูกบ่ มันก็ปลูกกกหนึ่งกกมึงห้ามปลูกหนึ่งก็บกกหนึ่ง
ถ้าบุกนะจนถ้าบุกจนนะ
เฮ้ย เห็นยังไงนี่อันนี้นะ ได
ร้อ้ย
เอาเลย
อืม ร้อย
ไพ่เห็นแล้วไอ้บนเก่านี่ไพ่เห็นแล้วไอ้บนเก่านี่
ไป ยังบ่ทันแห้งเดียวเด้
เดี๋ยวเห็นแล้วนี่แม่
ปลาแล้วเออ
ล้างอยู่มือน่ะ หืม หืมมือเปื้อนๆน่ะ
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ครับ มาแห้งนาทีหนึง
หายแล้ว เห็นมันเบิดเด้อ เห็นบ่
หมด
อืม
อืม
ตอนไปซื้อลืมตีนไก่ ให้ตาจอยซื้อมาแต่สวรรค์ผม
เนาะ หนูชีด โอ้ยเอาแน่
ลูกอยู่ตามกล้อง นะคะ
ค่ะ
ดิ
หย่อยแน่
อืม
ลูกศิษย์มาเดียว มันเบิดแล้วครับ
อืม
เด่น
อะไรนี่
เออเอาให้อย่าจกงาน ไม่ใช่บ่มีนี่บ่
อืม
เอ้ย
เหี่ยวบ่จ้ะ
เบิ่งคือบ่นุ่งชงนี่
กินตีนไก่
อืมอืม อืมอืม
นะเอาลูกมาทางหลัง
ตีนไก่
เบิดแล้วตีนไก่
อืมมาเถอะ มาเถอะ
น่ะนี่นี่ฉันเลย
มาเถอะเลย
เอาตีนนั่นคัดเผาเอาตีนน่ะสอนเน้นไว้นะ
อืม เสือเสือ
อืม
อ่า
อืมเอาตีนคัดไว้มันก็ไปบ่ได้
อ่า
แบ่งไว้บ้านสองก้อนกับสองกระปุกพี่น้องเอ้ย
อ่า เบิดบ่น่ะ
อืม
หลายคนกินเอาน้อย
เอาไว้พวกอยู่บ้านอีก ก็ท่านได้ออกมาเอาซ้ำ
ฮารีบนอกอยู่ดูเลย
อืม
เอากินแหละ
ยังอะไรอีกบ่ ข่อยกินข้าวอิ่มเลยก็มากกว่ามันนี่นะ
ยังมีอยู่ที่เนาะ
ไปป้ากินแน่มากไหมนะ
บอกให้กินเนาะ
อืมมันก็ซื้อมาได้มันซ้ำได้
คุณห้ามไหม
อืม
เฮ้ย
อืม คือแบ่งไปเขาเนาะ คนนี้แซ่บบ่จ้ะวะเนาะ เบิ่งป้าหายอย่างงุ้มอย่างงุ้ม เสียวหันเนี่ย อืมอืม
อืม
เจ้ามาเฮา
อืม อิ่มเด้อพี่น้องเด้อเฮากินมาแล้วก็มาอยู่ตอนเฮานั่น ไปนอกเขตเฮาเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เขตนอกนอกเขต
อืมไปนอกเขต เขตนอก แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่
ให้ป้ากินแหน่หมากอันนั้นน่ะ ป้าก็กินอันเดียวหนึ่ง
อืม ห้า
อืมพี่น้อง อำลาพระจากเกี้ยงแสะพี่น้องเอ้ย
ลูกชิ้นยศลูกชิ้นยน เบิดพี่น้องเลย
ลูกชิ้นก็จนเบิดป่ะพี่น้อง เอาอีกแล้วแม่เคยกันแซ่บกะ
ว่า
พบพอกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนเด้อสุขสมีหมันเสมอหมันเสมอมันคือเก่าพี่น้องเอ้ยพบพอกันคือเก่าอยู่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยมากินในมากๆเนาะ
กินไหมค่ะ มากินแล้วมากินเยอะ
บายบาย
อ่า